เรือลมทำยังไงนะคะ เมื่อกี้มีตำรวจมาถามด้วย ว่าทำอะไร บอกตำรวจว่า บอกคุณตำรวจว่ามาพายเรือค่ะ คุณตำรวจงงนิดนึง แต่ว่า ก็ไม่ได้บอกว่า ห้ามจอดตรงนี้เพื่อเอาเรือพายลงนะ คุณตำรวจสน.ประเวศใจดีจริงๆ ก็ มีตัวช่วย ยังไม่ได้เอาน้องลูกชิ้นเขียวมา เพราะว่า ประตูที่จอดรถตรงที่จอดรถมันแคบเนาะเปิดประตูกว้างๆเอาน้องลูกชิ้นเขียวลงไม่ได้
มาปั่นเรือเหรอ
มาพายเรือค่ะ
มาพายเรือ โอ้
ได้ไหมคะ
ได้
ขอบคุณค่ะ
ไม่กลัวปลาสวายกัดเอาเหรอ
<laughs>
แล้วปกติไปพายที่ไหนอ่ะ
ปกติจะมีแก๊งพายที่แถวแถวท่าจีนนะคะ แต่ว่าจะใช้เรือ เรือเรือพลาสติกอะ เออแต่ว่า นี่ขนเองไม่ไหว <laughs> ก็เลยใช้เรือ
แสดงว่าพักอยู่แถวนี้แน่เลย
ยาง อยู่ในหมู่บ้านละลินนะคะ
ได้ได้ระวังเรือว่าไม่ค่อยมีวิ่งเนาะหางยาว
ก็มีเรือชาวบ้านเล็กๆค่ะ แต่ว่าพอเขาเห็นเราพายเรือมาเขาก็แบบเบาเครื่องให้ใจดี
เออ
แต่เคยไปพายตรงวัดหัวคูไปไปตลาดหัวตะเข้อันนั้นแบบมีเหมือนแบบสายแว้นเรือเยอะ
อืม
ไม่สนใจเราเลย
เออ
เรือเราจะคว่ำจะอะไรก็ ประมาณว่า
ถ้า
ถิ่นเขา
ถ้าถ้าถ้าไอ้พวกหางยาวมันมาเร็วๆเราคว่ำได้ไหมได้เนาะ
ค่ะ
หรือว่าเราต้องถ้าเกิดแบบ
ก็ มีโอกาสค่ะ มันต้องใช้ถ้าสมมติคลื่นมันมาอย่างนี้เราต้องหันหัวเรือไปสู้กับคลื่น
อ๋อถ้า
ใช่แต่ถ้ามันแบบคลื่นมาตอนทางแนวเนี้ยค่ะมันก็ตีเราพลิกได้
อืม
แต่น้องว่ายน้ำเป็นอยู่ไหม
อ๋อไม่ไม่ค่อยเป็น
เอ้ามีชูชีพอยู่
อ้าวมีชูชีพค่ะมีชูชีพ
ใส่ไงก็ต้องมีชูชีพสิก็ต้อง save แล้วแหละ
เออ ก็แบบ
เคยมามาอยู่ใช่ไหม
แอบเคยมาครั้งนึง
อ๋อ
<laughs> หวาดเสียวอยู่ว่า จะโดนคุณตำรวจ
ไม่หรอกไม่ไม่ไม่
ไล่ไหม
โอ้ยไม่ไล่หรอกใครก็จะไปไล่อย่างเงี้ย
ไปถึงวัดลานบุญนู่นเลยเหรอ
แต่วันนี้ว่าจะไปตลาดหัวตะเข้ค่ะ สิบโล
อ๋อตลาดหัว
มีหางเสือค่ะ
มีหางเสือ
แต่หางเสือแต่หมายถึงว่ามันเป็นแค่ทำให้มันไม่หมุนไปหมุนมา
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูน้องเขาพายก็เห็นอะว่าทำยังไง
<laughs> ดีค่ะแต่ตอนหนูลงลงเรือแล้วความตอนลงจะได้มีคนช่วย
ต้องไปความจริงต้องไปเป็นนั่นน่าจะ
ก็ลงเรือเรียบร้อยนะคะ ออกจากสน.ประเวศอย่างปลอดภัย ถึงวัดลานบุญแล้ว เมื่อกี้ตอนเรือเข้ามาในเขตนะ น้องปลากระโดดขึ้นมาต้อนรับเต็มเลย สงสัยจะตกใจ พักแป๊บนึง ใต้ร่มไม้ แต่น้ำก็ ไม่ยอมให้เราพักนะฮะ เรา ปลาเรือเรา ลอยออกจากร่มไม้ มีน้องหมา ออกมาต้อนรับด้วยนะ มาถึงอีกวัดหนึ่งแล้ว ไม่รู้วัดอะไร อืม นี่ร้านอะไรนะ อยู่ริมคลอง ตรงนี้ถึงสถานี แอร์พอร์ตลิงก์ ลาดกระบังแน่ๆเลย เหมือนจะมีคาเฟ่อะไรริมน้ำด้วยนะ แดดแรงมาก ตอนนี้หน้าไหม้แล้ว ได้เทคนิคใหม่คือ อันนี้เป็นทิชชู่เปียกแบบเย็นนะคะ เอามาแปะหน้าแล้วมันก็เย็นๆซ่าๆดี ว้า ตรงนั้นมันอะไรนะ โอ้ย ประตูน้ำเหรอ <laughs> คุณหลอกดาว เปล่า คุณบอกดาวแล้วแต่ดาวไม่เชื่อเอง กลับครับ ขากลับนะคะ ระหว่างทางเจอ นี่เลย เรือก๋วยเตี๋ยวที่มีก๋วยเตี๋ยวเรือ แถวแม่น้ำท่าจีนมีก๋วยเตี๋ยว เรือแต่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือ งงไหม คือไม่ใช่น้ำตก มี ก๋วยเตี๋ยวเรือ ที่กินบนเรือ แล้วก็ซื้อจากเรือก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย อืม อร่อย อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลย สวัสดีค่ะ ไปไม่ถึงประตูน้ำจริงด้วย มันมีไม้ไผ่อะค่ะ หนูข้างล่างมันมีแบบมันมีคลีบอะมันเลยผ่านไม้ไผ่ไปไม่ได้ เออปะก่อนกลับแวะพักกินก๋วยเตี๋ยวกัน ส่วนขุน อืมพี่พี่ เรือผักตบ เรือเก็บผักตบ มีหน้าน่ะคลองประเวศแทบไม่มีผักตบเลย มาเล่นด้วยกัน <laughs> โอเคไหมกินโอเคไหม อันนี้อดไม่ถ่ายไม่ได้จริงๆ น้องหมาวิ่งตามลงมานะ มาเห่าแล้วก็ทำท่าจะลงน้ำมาด้วยนะ มาสิ มาสิ มา มาแล้ว แวะพักเข้าห้องน้ำซื้อกาแฟที่วัดลานบุญแป๊บนึง แวะเข้าห้องน้ำวัดลานบุญนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวว่าจะหา กาแฟเย็นๆกินด้วย ที่วัดลานบุญก็มีร้านขายของเยอะอยู่นะ กินกาแฟโบราณดีกว่า น้องแมว นอนสบายเลยนะ โอ้มีปลอกคอมุกด้วย อ้วนตุ๊บโอ้ย ขอโทษครับ ม้วนเรือเก็บค่ะ ถึงมันจะไม่หนักแต่ก็มีรถลากก็ ประหยัดแรง